สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ว่างๆนะครับ มาทำคลิปแล่ปลาแซลมอนครับผม
ดูก่อนได้นะครับ
หวัดดีเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษณที่นี้ด้วยนะครับ
ใช่หมดเลย ไอ้สัตว์เอ้ย
ใครที่กำลังหัดแล่ปลาแซลมอนอะไรพวกนี้ก็ ดูเป็นตัวอย่างได้นะครับ เซฟบ้านๆนะครับ เพื่อนๆอยากให้ผมทำคลิปแนวไหนก็คอมเมนต์มาได้นะครับ อยากให้ผมทำอะไรให้ดูก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับ